แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ทุกคนทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในจังหวัดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่ง ผู้คนจำนวนมากมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระประธานด้วยศรัทธา และทำบุญไม่ขาดสาย วัดนี้มีพระสงฆ์หลายรูป เจ้าอาวาสของวัดนี้ คือพระมหาวรรณตะ เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะปกครอง ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพนับถือของพระภิกษุสงฆ์และญาติโยมมากมาย ผลงานของท่านมีทั้งการบูรณะวัด การสร้างประโยชน์แก่สังคม ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แต่เบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครรู้คือท่านมีเงินทองมากมายจากตำแหน่งและการทำบุญ และมีความสัมพันธ์ลับๆกับสีกาคนหนึ่งจากต่างจังหวัด ความสนิทสนมลึกซึ้ง ถึงขั้นมีลูกด้วยกัน ทั้งที่ในทางพระวินัยแล้วถือว่าปาราชิก แต่ท่านยังคงครองสมณเพศ ต่อมา ท่านได้รู้จักสีกาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่หม้าย ทั้งสองติดต่อพูดคุยกันจนเกิดความใกล้ชิดสนิทสนม จนสีกาคนแรกเกิดความระแวง จ้างเด็กมาสืบและจับได้ว่าเจ้าอาวาสมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนำไปสู่การทะเลาะกัน เรื่องนี้ลุกลามจนพระสงฆ์และชาวบ้านรับรู้ จึงมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและพบว่าท่านเจ้าอาวาสประพฤติผิดพระธรรมวินัยอย่างร้ายแรงถึงขั้นปาราชิก อีกทั้งยังมีการยักยอกเงินวัด สุดท้ายถูกถอดจากสมณเพศ พร้อมแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่ ไม่นานหลังจากลาสิกขาอดีตเจ้าอาวาสก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว วิญญาณของท่านไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่กลับไปเกิดเป็นเปรตร่างสูงผอมปากเล็ก หิวโหยตลอดเวลาและทนทุกข์ทรมานอยู่ภายในวัด ต่อมาไม่นานสีกาคนแรกก็เสียชีวิต และไปเกิดเป็นเปรตหญิงมาพบกับอดีตเจ้าอาวาส ทั้งสองต้องทนทุกขเวทนาจากบาปกรรมที่ทำไว้ ในคืนเดือนดับ 14 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง เปรตทั้งสองได้เข้าฝันเจ้าอาวาสรูปใหม่ ขอความช่วยเหลือให้อุทิศส่วนบุญกุศลให้ ตอนแรกท่านไม่ได้ใส่ใจ แต่คืนถัดมาหลังทำวัตรเย็นเสร็จ ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนรอบวัด ลมแรงพัดกุฏิสั่นสะเทือน เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้นสามครั้ง เมื่อเปิดออกก็พบเปรตสองตนปรากฏตรงหน้า เปรตทั้งสองเอ่ยว่า ข้าเคยเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ แต่ได้ทำผิดศีลธรรมกับหญิงผู้นี้จึงต้องมารับกรรม ข้าขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยทำบุญอุทิศให้เถิด เจ้าอาวาสรูปใหม่สงสารจึงรับปากว่าจะอุทิศบุญให้ รุ่งเช้าท่านเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระลูกวัดและญาติโยมฟัง ทุกคนต่างเวทนาจึงร่วมกันทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลแก่เปรตทั้งสอง ไม่นานนัก เจ้าอาวาสก็ฝันเห็นอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองมิใช่เปรตแล้ว หากแต่เป็นเพียงวิญญาณที่กำลังรอรับผลกรรมต่อไป เหตุการณ์การปรากฏตัวของเปรตแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านและพระสงฆ์ต่างสะท้อนใจ และย้ำเตือนกันว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้น กรรมเปรียบเสมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปทุกหนแห่ง ทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้น ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมได้ แม้จะพยายามปกปิดหรือหลีกเลี่ยงเพียงใด สุดท้ายผลของกรรมย่อมปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ความหมายก็คือมนุษย์เราจะดีหรือชั่วก็ล้วนขึ้นอยู่กับกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาย่อมไม่ประมาทในชีวิต รู้จักเว้นชั่วทำดีและชำระจิตใจให้ผ่องใส การเว้นชั่วคือการละเว้นอบายมุขและการประพฤติผิดศีลธรรม การทำดีคือการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาและช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น การชำระจิตใจคือการเจริญสติสมาธิปล่อยวางจากความโลภโกรธหลง สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเสบียงบุญที่จะคอยค้ำจุนเรา ทั้งในปัจจุบันให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข และในอนาคตเมื่อละโลกนี้ไป ก็เป็นที่พึ่งพาให้ได้ไปสู่สุคติภูมิ ดังนั้นจึงควรประพฤติดีรักษาศีล และหมั่นสั่งสมบุญกุศลไว้เสมอเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยและเป็นแสงสว่างนำทางทั้งในชาตินี้และชาติหน้า